เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับสู่รายการเมืองไทยดีๆรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเห็นเล่นโทรศัพท์เมื่อสักครู่นัดคุณครูเอาไว้ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนานั่นเองค่ะที่นี่นะคะเปิดการเรียนการสอนกันด้วยค่ะแต่เป็นการเรียนแบบตามอัธยาศัยพูดแบบนี้น่าสนใจแล้วด้วยนะคะจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาล้านนาหลากหลายค่ะแต่วันนี้มีอยู่หนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมก็คือที่นี่มีห้องเรียนอาหารล้านนากันด้วยค่ะเป็นอาหารที่ไม่ธรรมดาเป็นอาหารล้านนาที่ต้านโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะคะน่าสนใจมากๆผู้ชมติดตามได้พร้อมกันในรายการเมืองไทยดีๆวันนี้เลยค่ะ ค่ะถึงแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ได้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปนะคะค่ะ โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาถือกำเนิดขึ้นเพื่อสืบทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญาล้านนาค่ะโดยกิจกรรมการเรียนการสอนของที่นี่ก็จะเป็นหลักสูตรเรียนรู้เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาล้านนาทั้งหมดนะคะทั้งดนตรีพื้นเมืองศิลปะการแสดงศิลปะหัตถกรรมหรือแม้แต่เรื่องของอาหารล้านนาที่นี่ก็เปิดสอนให้ความรู้ค่ะโดยหนึ่งบุคคลสำคัญที่ช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ของที่นี่ก็คือครูอ๋อยสุพรรณฉิมดีค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาเจอกับครูอ้อย แห่งห้องเรียนอาหารล้านนานั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าหลายๆ คนเรียกป้าอ๋อย เป็นป้าอ๋อยของน้องๆ
ใช่ค่ะ
ลูกๆ หลานๆคนที่มาเรียนที่นี่เลย
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นถามก่อนว่าป้าอ๋อยเองเข้ามามีส่วนร่วมกับที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาได้ยังไงคะ
ค่ะ อันนี้คงต้องย้อนไปเมื่อปี สี่สิบ เนาะ
สี่สิบเลยนะคะ
ปี สี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะที่วิกฤตของประเทศที่มี
ค่ะ
เศรษฐกิจ ฟองล่มสลายของเศรษฐกิจวิกฤต
ค่ะ
ฟองสบู่แตกนะ
ฟองสบู่แตก
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็จะมีคนที่ตกงานแล้วก็กลับมาบ้าน
ค่ะ
เนาะ กลับมาบ้านแล้วทีเนี้ยก็เข้ามาอยู่ในชุมชน แต่ปรากฏว่า
อืม
ไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีนักพัฒนากลุ่มหนึ่งอะค่ะที่เป็น
ค่ะ
เอ็น จี โอ สมัยนั้นนะเนาะ โดยโดยการนำของอาจารย์ชัชวาลทองดีเลิศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นคนก่อตั้งโรงเรียนนี้นะคะ ก็เลยรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆอะค่ะ ที่อยู่ในในชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำโคม
ค่ะ
การทำกลองเนาะ การฟ้อน การ การ การมีทั้งงานหัตถกรรม ทั้งงานศิลปวัฒนกรรมนะคะ เราก็เลยรวบรวมมา แล้วก็เอามาจัดแสดง อันนั้นเราเรียกว่างานสืบสานล้านนา
ค่ะ
โดยที่ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สามเนี่ยค่ะ เราจัดที่สำนักส่งเสริมนะคะ ของมช.
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พอทีนี้หลังจากปีที่สามไปที่เราจัดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มคนทั้งนักเรียนทั้งคนในโทนคนที่ตกงานคนที่อะไรเนี่ยค่ะ ก็เข้ามาถามเราว่า อยากจะเรียน อยากจะเรียนวิชาที่เราเอามาเอามาเอามาฟื้นฟูแล้วเอามาแสดงเอามาสาธิตให้เห็นเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไปเรียนที่ไหน ทีนี้เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะมีคนอยากเรียน
มีคนสนใจ
เราจะทำจะมีคนสนใจนะคนอยากเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงดี ก็เลยเอ่อ อาจารย์ชัชวาลเนี่ยค่ะแกเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่จันทร์นะคะ พระพุทธพจน์วราภรณ์วัดเจดีย์หลวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่างั้นเอางี้เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเมื่อก่อนที่เราเข้ามาเราเข้าไปใช้ด้านหลังเนาะข้างในลึกนู่นนะคะข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณเล็กล่ำซำซึ่งเขาให้หลวงพ่อเนี่ยใช้ใช้ในกิจการของหลวงพ่ออยากทำอะไรอยากทำอะไรก็ให้มาใช้ที่นี่
ค่ะ ค่ะ ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมได้เลย
ใช่ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมหลวงพ่อก็ให้มาใช้ก็เลยพอมาใช้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาก็เราเปิดโรงเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ ก็เริ่มจากการที่สอน ไม่กี่วิชานะส่วนหลักๆก็จะมีพวกฟ้อนพื้นเมืองดนตรีพื้นเมืองนะคะ
ค่ะ ฟ้อน อา
การทำตุงทำโคมอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอนมาเริ่มแรกเนี่ยค่ะสอนฟรี ไม่เก็บสตังค์แต่ทีเนี้ยพอสอนฟรีไปเนี่ยค่ะพอครูแม่ครูเรารุ่นนั้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นรุ่นที่มีอายุหน่อยนึงนะคะก็จะได้รุ่นตั้งแต่พ่อน้อยสิงแก้วนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
แม่ครูบัวผาย ที่ทำโคมนะคะ รุ่นนั้นตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าพ่อน้อยสิงแก้วก็เสียแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็มาดูมามาสอนคราวนี้ครูตั้งใจสอนมากเลยค่ะแต่นักเรียนเริ่มเริ่มมาเรียนบ้างไม่เรียนบ้างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรียนฟรีไงคะ
เริ่มแบบว่าความตั้งใจเนี่ยเริ่มลดลงลดลงลดลงค่ะ
ใช่ความตั้งใจลดลดลดลง อ่าหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มถ้าเป็นอย่างนี้เราลองเก็บตังค์ดูอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่ว่าเป็นค่าอุปกรณ์เป็นค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นให้ค่าเดินทางให้พ่อครูแม่ครูก็เก็บเริ่มจากห้าร้อยนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะทีนี้คนก็มีความรู้สึกว่าเออพอเสียตังค์แล้วเนี่ยก็
ฉันต้องคุ้มนะ <laughs> มีกี่ครั้งก็จะต้องมาให้ครบทุกครั้งเสียเงินแล้ว
ฉันต้องคุ้ม <laughs> ฉันต้องเรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ พอทีนี้ใช่เสียเงินแล้วพอหลังจากนั้นมาเนี่ยอย่างวิชาหัตถกรรมเนี่ย มันก็จะเริ่มคนก็เริ่มสนใจพอทำออกมาเนี่ยคนก็จะเป็นแบบเอาไปขายได้ทีนี้คนที่ตกงานก็เริ่มจะมีความรู้สึกว่าเออ
อ๋อ มันเป็นอาชีพ
ใช่มันเป็นอาชีพได้มีภูมิปัญญาของเราสามารถสามารถเอามาเลี้ยงชีพได้อย่างเงี้ยค่ะคนก็จะเริ่มเข้ามาเรียนเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
การฟื้นฟูเรื่องของศิลปวัฒนธรรมงานหัตถกรรมก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาตั้งแต่ปีสี่สิบนะคะ
อืม ค่ะ
โดยโดยจัดงานสืบสานเนี่ยนะคะ
โอ้โหตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สี่สิบ ค่ะใช่ค่ะ
ยาวนานจนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
ยี่สิบสี่ปีค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราทำแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเราเปิดเมื่อปีสี่สามก็ประมาณยี่สิบเอ็ดปีนะคะค่ะ
ค่ะ
โดยที่มาใช้ตอนหลังมาของเอ่อของตระกูลล้ำซำเนี่ยค่ะโดยลูกหลานของของคุณเล็กนะคะคุณเล็กนี่เสียไปแล้วเขาก็เลย
ค่ะ
ให้เรามาใช้ด้านนอกเนี่ยค่ะโดยที่ให้เนี่ยก็เลย
อืม
ยกที่พื้นนี้ให้ให้กับมูลนิธิมูลนิธิวัดป่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของหลวงพ่อแล้วก็ให้เราเข้ามาใช้ค่ะ
อืม ค่ะคงเห็นถึงความตั้งใจของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะผ่านระยะเวลามายาวนานแล้วทำเพื่อชุมชนมีคนมาร่ำมาเรียนกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยขยับมาอยู่ด้านหน้าเถอะ
ขยับมาดูนั่นนะ
แล้วก็ให้พื้นที่มากขึ้น
ให้พื้นที่แล้วก็ยกพื้นที่ให้ให้เลยอะค่ะโดยที่เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้มีมีเอ่ออันนี้มีความเป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เอ่อทางล้ำสามเขาก็ยกให้เลยอะค่ะค่ะ
ค่ะ นะคะเปิดสอนหลากหลายมากหลากหลายแขนงจริงๆแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นภูมิปัญญาล้านนา
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นภูมิปัญญาล้านนาทั้งหมดค่ะ
เพื่อให้ลูกให้หลานได้สืบต่อสืบทอดไปครอบครัวกัน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ถ้าคนเข้ามาเรียนที่นี่จะเรียนแบบกับเรานานบางทีแบบลูกจากลูกสี่ขวบจะลูกโตเป็นเข้ามหาลัยก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
นะคะคือเหมือนรักกันเป็นครอบครัวเลยแล้วมีอะไรที่เรายังไม่รู้
ใช่ค่ะก็เรียนมาตลอด ค่ะ
ก็มาเรียนรู้กันไปเพิ่มเติมกันไปเปิดหลักสูตรไหนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะพูดถึงป้อยเองเนี่ยขึ้นชื่อเหลือเกินเลยล่ะนะคะทุกคนจะบอกว่าเก่งเรื่องของการทำอาหารล้านนาเพราะว่ามีมีห้องเรียน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่
ใช่ไหมคะห้องเรียนรู้
ค่ะ ห้องเรียนนะคะห้องเรียนอาหารล้านนาจะอยู่ด้านโน้นค่ะ
ห้องเรียนอาหารล้านนา ขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะตรงนี้พูดถึงอาหารล้านนาเนี่ย หลายคนก็สนใจนะคะ
ค่ะ
เพราะบางครั้งเราก็ทำไม่เป็นนะคะ
ทำไม่เป็นแล้วก็ลืมไปแล้วเนาะบางคนก็ลืมไปแล้วค่ะเมื่อก่อนก็เราก็จะเจอปัญหาเนี้ยค่ะตอนที่ทอเปิดเปิดคอร์สเรียนไปนะคะก็จะมีแบบหนึ่งวิชาวิชาที่ที่หาคนสอนได้ยากก็คือวิชาอาหารล้านนาเนาะ
คนรุ่นใหม่ๆ ลืมไปแล้ว ค่ะ
คือคือไปหาใครเนี่ยก็ก็แบบ ไม่มีไม่มีใครที่จะแบบสามารถที่จะมาสอนคือคือทำเป็นกิจกรรมสาธิตหรือการการโชว์การแสดงเนี้ยทุกคนสามารถทำได้แต่พอบอกว่าให้มาสอนมันจะต้องมีการเลคเชอร์มันจะต้องมีการที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะปรากฏว่าไม่มีใครสอนได้สักคนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อื
ตอนนั้นเราเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่เนาะเราก็เลยต้องเราก็เลยแบบว่าพอปกติเราชอบทำอาหารอยู่แล้วเนี่ยก็เลยต้องสอนเอง
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอสอนเองเนี่ยพอสอนเองสอนไปสอนมาเนี่ยแล้วพอเราก็ต้องหาความรู้ใส่ตัวเองเรื่อยๆเนาะแล้วก็เพราะว่าบางอย่างองค์ความรู้บางอย่างมันมันหายไป
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็ การกินอาหารของคนก็เปลี่ยนเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่าคนเนี่ยจะไปกินอาหารที่มันเป็นอาหารเขาเรียกอาหารอาหารจานด่วน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทำให้การสุขภาพของแต่ละคนเนี่ยมันก็มันก็จะลดน้อยไปอีกอันหนึ่งก็คือ การกินอาหารสำเร็จรูปซึ่งทำต่อมาเนี่ยทำให้คนเนี่ยเจ็บป่วยเยอะขึ้น
อืม
นะเราก็เลยพยายามที่จะทำเรียงลำดับของการทำอาหารแล้วกินอาหารให้เป็นยากินอาหารยังไงที่จะป้องกันให้ตัวเองเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามก็พยายามช่วยกันทำมาเนี่ยค่ะ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกกันไปว่าเรามาถึงที่ที่นี่แล้วนะคะเป็นโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาและวันนี้มาเจอกับครูอ๋อยหรือว่าป้าอ๋อยของพวกเราเนี่ยแหละและเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำอาหารในยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้
ค่ะ
นะคะเรามาถึงที่นี่เดี๋ยวจะได้มีการสาธิตด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นอาหารที่ไม่ธรรมดาเป็นอาหารล้านนาที่ต้านโควิดด้วย
ค่ะค่ะ
นะคะจะเป็นเมนูไหนจะทำยากทำง่ายขนาดไหนเดี๋ยวให้ป้าอ๋อยสาธิตให้เราได้เห็นกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะเหมือนที่บอกกันว่าวันนี้เราจะมาสาธิตการทำอาหารล้านนา
ค่ะ
ที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าสามารถต้านโควิด สิบเก้า ได้นะคะคือเราทานอาหารทุกวันอยู่แล้วเนาะป้าอ๋อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราทานที่มันแบบดีๆทานที่มันแบบ
แล้วก็ป้องกันโรคได้
นะต้านโควิดได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
วันนี้สาธิตเมนูอะไรคะ
ค่ะวันนี้จะทำเอ่ออาหารที่มันต้านโควิดเนี่ยต้องอธิบายก่อนเนาะว่าจะต้องเป็นอาหารที่มีวิตามินซีสูงทีนี้
ค่ะ อ๋อ
ในผักล้านนาตัวที่มีวิตามินซีสูงนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะผักฮวนหมู
ค่ะ ค่ะ ฮะ
ผักฮวนหมูนี้จะมี
ฮวนหมู
ค่ะผักฮวนหมูจะมีวิตามินซีเยอะที่สุดในบรรดาผักของล้านนาของเราใช่ค่ะแล้วก็ผักเสียงดา
ค่ะ ล้านนาเราเลยนะคะ ค่ะ เฮงดา
นะคะค่ะผักเสียงดาสองตัวนี้จะเป็นผักที่เป็นมีวิตามินซีเนาะที่ที่จะต้องต้านเพราะว่าโควิดมันคือเชื้อไวรัสเนาะค่ะก็คือคือต้านเชื้อไวรัสเสร็จแล้วมีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ที่สามารถที่จะทำแล้วก็ต้านต้านโควิดได้นั่นก็คือแกงแค
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แกงแค
ค่ะ
เออใช่
แกงแคแกงแคเนี่ยมันจะประกอบด้วยผักหลากหลายชนิดในผักเนี้ยอย่างเนี้ยค่ะอย่างพญายอเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พญายอนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นผักที่ฆ่าอันฆ่าไวรัส
ค่ะ
ฆ่าไวรัส
ฆ่าไวรัส
แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่อมแซบเนาะอ่อมแซบเนี่ยถ้าถ้าเป็นภาคกลางเขาจะเรียกเบญจรงค์ห้าสีหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็จะทำก็จะทำเรื่องของของการการบำรุงเลือด
อืม
นะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเนี่ยพวกนี้ค่ะพวกผักหวานบ้านหรือว่า
ค่ะ
อันนี้ยอดมะรุมเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะมีวิตามินซีแล้วก็รวมทั้งดอกแค
ยอดมะรุม ค่ะ ดอกแค
ดอกแคนี่ก็คือก็คือจะเป็น รักษาหวัดอาการหวัดนะคะอันนี้งานหนึ่งค่ะผักเผ็ดเนาะผักเผ็ดนี้ก็จะก็จะเป็นพวกยาพวกตระกูลพวกที่มันเกี่ยวกับฆ่าเชื้อฆ่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ฆ่าเชื้อต้านไวรัส
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะคะโอผักหลากหลายมากล้านนาของเรา
ค่ะ แล้ว ค่ะคือผักหลากหลายเนี่ยมันถ้ากินแกงแคเนี่ยค่ะมันก็จะสามารถทั้งฆ่าไวรัสแล้วก็บำรุงเลือดไปในตัว
ค่ะ ค่ะ บำรุงเลือด
ค่ะแล้ว
สรรพคุณล้นเหลือมาก
ใช่ค่ะแล้วช่วงนี้เนี่ยก็จะมีช่วงของการที่จะต้องไปฉีดวัคซีนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ก็จะกลัว
กลัว
เสร็จแล้วเนี่ยอาหารล้านนาที่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดได้นั่นก็คือ
ค่ะ
ถั่วเน่าค่ะ
เจ้าตัวนี้
ใช่ค่ะ ถั่วเน่านี่
ขออนุญาตค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมป่อยบอกว่าตอนนี้เราก็กลัวในเลือดของลิ่มเลือดที่แบบฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นอะไรคะ
คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าเราทานอะไรที่ไปช่วย
จะค่ะ ไปช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด
ไม่ ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดเนี่ยค่ะ ถั่วเน่า <laughs> ถั่วเน่าเนี่ยนะคะ
ถั่วเน่า ค่ะ ถ้า ถ้าคนรุ่นใหม่ถ้าคนรุ่นใหม่ไม่กินถั่วเน่าก็เรียกไปกินพวกนัตโตะหรืออะไรที่มันอยู่ในไอที่ตระกูลถั่วก็ได้นะคะ
เออ ค่ะ แต่ต้องบอกว่าถ้าใครกินนัตโตได้เนี่ยมากินถั่วเน่าก็ได้แหละเออกินของบ้านเราเนี่ยแหละ
แต่กินถั่วเน่านี่ค่ะยิ่งยิ่งคนที่มีสูงอายุนะที่ชอบกินถั่วเน่าไม่ต้องกลัวเรื่องการฉีดวัคซีนเลยนะคะถ้ากินถั่วเน่าอยู่เป็นประจำจะไม่เกิดลิ่มเลือดแน่นอน
ค่ะ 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 ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้น
ค่ะวันนี้เราเราจะแกงให้ดูเพราะว่าผักเสียงดาเนี่ยค่ะเป็นผักที่ออกตลอดแต่ว่าผักฮวนหมูนี่จะปลายฤดูแล้วเนาะถึงแม้จะมีวิตามินซีเยอะแต่ว่ามันออกหน้าร้อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นปลายฤดูมันก็จะ
ไม่ค่อยมีละ
จะจะหายากแล้วก็
ค่ะ
เวลาแกงเนี่ยค่ะเด็กๆมักจะไม่ชอบมันขม
อ๋อ
มันขมมากนะคะ
แม่ผมเป็นยานะ <laughs> ค่ะ
นะ <laughs> ทีนี้ก็คือผักเจียงดาเนี่ยค่ะมันจะเป็นผักที่หาได้ง่ายแล้วก็มีตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำแกงผักเจียงดาให้ดู
ค่ะ
นะคะเริ่มต้นก็คือเอ่อเราตำน้ำพริกกันนะคะก็จะมีแค่นี้ค่ะมีพริกหอมกระเทียมกะปิแล้วก็ปรุงรสด้วย ด้วยเกลือ เพราะว่าที่โรงเรียนนี้ค่ะเราจะเราจะพยายามรณรงค์ให้กินอาหารเป็นยาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เราจะไม่กินกินกินอาหารปรุงแต่งนะคะก็คือพวกขนมขนอพวกอะไรเนี้ยเรา
ค่ะ ไม่เลย
เราไม่เราไม่ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ อ๋อ พริกหอม
ค่ะพริกหอมกระเทียมนะคะกะปิกะปินี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้กะปิกุ้งขาวเนาะกะปิเนี้ยค่ะถ้าถ้าทำอาหารเหนือใครทำอาหารเหนือเนี่ยค่ะ
กระเทียม กระปิ ค่ะ เห็นไหม คือบางคนบอกว่าสีมันไม่ใช่กะปิเลยอะ
ใช่ อ่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราใช้กะปิเคยนะคะถ้าเคยเนี่ยกลิ่นรสอาหารเมืองเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้นะคะ
เป็นกะปิ
ค่ะ
ขาว
เป็นกะปิขาว
กะปิขาวนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
เนี่ยค่ะ
นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นด้วยการตำน้ำพริกนะคะ ใช่ไหมคะบ่อยคะ
ค่ะ
พอเราตำกันมาสัก
ทำน้ำ ค่ะ
พักหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เมื่อตำได้ที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะคะ ก็จะได้น้ำพริก
ค่ะ ค่ะ
สีสันสดใสแบบนี้นะคะแล้วก็พร้อมสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้บอยต่อเลย
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เอ่อก็ทีวันนี้เราจะแกงผักเชียงดาใส่ปลาแห้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำพริกอีกแล้วก็ปลาแห้งเนี่ยค่ะก่อนที่เราจะทำเนี่ยค่ะเราไปต้มเอาออกไปต้มแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมันนะคะแกะเอาแต่เนื้อมัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แกะเอาแต่เนื้อนะ
ใช่ค่ะปลาปลาแห้งอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเรามาต้มแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ
นี่ ต้มก่อนแกะเอาแต่เนื้อค่ะ
ค่ะต้มก่อนแล้วแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็เอา อันนี้ก็คือน้ำที่เราต้มน้ำซุปนี้ก็คือน้ำต้มจากปลาแห้งตะเกียนนะคะแล้วเราตักขึ้นมานะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาปลาแห้งลงไป
ใส่ลงไปให้หมดเลย
นะคะใส่ลงไปให้หมดค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกนะคะที่เราตำตะกี้
ค่ะที่เราตำเมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็
นี่ค่ะ ใช่ค่ะก็
ก็ต้องแบบว่ากะเอาเลยนะ
ค่ะ ค่ะก็เอาเลยค่ะ
อืม มันจะเกินไปไหมคะคุณผู้ชมขนาดใส่หน้ากากอนามัยแล้วยังได้กลิ่น
หอม
<laughs> หอมแล้วค่ะ หอมแล้ว อืม อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็หั่นมะเขือเทศนะคะ
ค่ะ
มะเขือเทศเนี่ยค่ะตามปกติแล้วเนี่ยมันจะมีรสเขาเรียกอะไรคนสมัยใหม่เขาเรียกรสอูมามิรส
<laughs> กลมกล่อม
ใช่ค่ะรสที่มันที่มันจะทำให้สามารถที่ให้ให้ทำให้แกงเนี่ยกลมกล่อมนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือเราไม่ต้องใส่ผงชูรสเลย
อืม
นะคะก็ใช้พวกพืชผักสมุนไพรที่ที่เรานี้นะคะเพราะเมื่อแต่ก่อนเราก็ไม่ได้มีคนอร์ไม่ได้มีอะไรเนาะค่ะ
ค่ะ ใช่ คือบางคนไปไปติดกับรสชาติที่จะต้องมีการปรุงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่จะต้องมีการปรุงไม่มีคนอร์ก็ไม่อร่อยอะไร
แล้วก็ไปติดว่าแบบ ไม่อร่อยเนี่ยเหมือนเหมือนเรานึกไปเองอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะใช่นึกไปเองค่ะ ทีนี้วันนี้เราจะแกงสองอย่างเนาะทีนี้ก็เลยตักน้ำคือคือผักไอ้น้ำแกงเนี้ยค่ะสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่แกงแกงที่ใส่ผักใส่ปลาแห้งทุกชนิดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ใช้ใช้น้ำแกงตัวนี้ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายเราค่อยปรุง
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอมันเดือดแล้วเนาะ
ค่ะ
พอเดือดแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ
มะเขือเท
ใส่มะเขือเทศค่ะ
ศ
รอให้มะเขือเทศมันนิ่มสักพักหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะชิมก่อนที่จะชิมก่อนที่จะเราจะใส่ผักนะคะ
อืม
เราต้องชิมก่อน
ค่ะ
ชิมไหมคะคุณน้องชิมไหม ใส่เผ็ดได้อีกนิดนึงนะคะ ใส่ไหม <laughs>
เหมือนเรายังไม่ได้ใส่เกลือแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ อันนี้ก็คือดอกเกลือ
ปาม ปาม อืม
มันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดนึงนะคะ ผักเชียงดา
ค่ะ
แต่ถ้าพอมันสุกแล้วมันก็จะอร่อยค่ะ โดยปกติแล้วผักเชียงดานี่มันจะมีฤทธิ์เย็นเนาะ ก็จะทำให้ ร่างกายเราไม่ร้อนด้วย แล้วช่วงนี้ช่วงที่ใครจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ ควรจะทานอาหารที่มันมีความเป็นด่างเยอะนะคะ
อืม
ก็คืออาหารอาหารที่ที่มีมีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ยค่ะจะมันจะมีอันตรายต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอ่อมันจะทำให้เกิดริ่มเลือดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานผักเยอะๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลดอาหารพวกที่แปรรูปเอาออกให้หมดเลยนะคะช่วงที่จะไปใครจะไปฉีดไอ้วัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ วัคซีนช่วงนี้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ทีนี้เราก็ชิมสุดท้าย
ชิมชิมค่ะชิม
อะไรนะ
คน อืมอร่อย
ได้หรือยังคะเค็มได้ยัง
อร่อยอร่อย อืม
อันนี้ก็ได้ละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับเมนูแรกค่ะแกงผักเชียงดาใส่ปลาแห้งแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ป้าอ๋อยยังใจดีค่ะสาธิตอีกหนึ่งเมนูก็คือแกงผักฮวนหมูใส่ปลาแห้งค่ะจริงๆแล้วกรรมวิธีแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะจะแตกต่างกันก็ที่ผักแค่นั้นเองค่ะ มารู้จักผักฮวนหมูกันหน่อยนะคะจริงๆแล้วเป็นชื่อเรียกของทางภาคเหนือค่ะแต่ถ้าภาคกลางก็จะเรียกว่ากระทุงหมาบ้าเป็นผักที่นิยมมากของชาวเหนือและชาวอีสานนิยมรับประทานใบอ่อนยอดและก็ดอกสดค่ะซึ่งก็จะมีรสขมเล็กน้อยนะคะเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีประโยชน์ต่อร่างกายและที่สำคัญยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรด้วยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเอาผักม้วนหมูเนี่ยแหละ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนี่
เดี๋ยวถ้าลองชิมอันนี้นะจะรู้เลยรสชาติต่างกัน
ต่างกัน ค่ะ
คือใช้วัสดุเดียวกันแต่ต่างที่ผัก นะคะ
เราก็เลยทำให้รส
รสรสชาติจะเปลี่ยนใช่ค่ะ
รสชาติต่างกัน อ๋อเมื่อกี้กำลังจะถามอยู่พอดีว่าเอ๊ะทุกอย่างคล้ายๆกันเราใส่ผักสองสองอย่างด้วยกันได้ไหมอ๋อแต่จริงๆมันจะทำให้รสชาติเนี่ยต่างกันใช่ไหมคะ
ต้อง ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้เราจะเป็นผักที่ออกขมขมมากๆเลยนะ
อ๋อ
แต่คนแก่เนี่ยจะชอบมากเลยแกงเนี่ย
ค่ะ คือเด็กเดี๋ยวนี้คือพอขมปุ๊บจะไม่เอาเลยอีเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าที่ของเรานะคะคุณผู้ชม ก็คือการชิมนี่แหละค่ะ <laughs> น่าจะถนัดที่สุดนะคะ อืม
ขมไม่มาก
ขมไม่มากอร่อยค่ะ
แต่ว่าถ้าทิ้งให้เย็นจะขมยิ่งกว่านี้
อืม อร่อย ทานแบบทานเปล่าๆได้เลย
ค่ะ
ซดแบบซดร้อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราก็จะตักเรียบร้อยนะคะจะเห็นว่า
ลองดู
กระบวนการวิธีการทำไม่ยากเลย
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ยากเลย วันนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเชื่อว่าทำตามได้นะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ ที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าต้านโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะสุดยอดมากเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือต้องบอกว่าเรียบร้อยสำหรับสองเมนูวันนี้นะคะที่ทางด้านของปล่อยหรือว่าครูอ๋อยเนี่ยสาธิตให้เราได้ได้เห็นกัน
ค่ะ
นะคะก็คือแกงผักเคียงดา
ค่ะ
นะคะแล้วก็แกงผักม้วนหมู
ค่ะ
นะคะก็ต้องต้องบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่า ต้านโควิดได้ทำให้สุขภาพเรา
ได้ ใช่ค่ะ
ดีด้วย
ค่ะ
นะคะจริงๆไม่ใช่เฉพาะต้านโควิด สิบเก้านะ
ใช่ค่ะกินได้ตลอดทั้งปีอะค่ะ
ต้านไวรัสแล้วก็กินได้ตลอดทั้งปีทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะปอยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะที่มาสาธิตให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำอาหารล้านนาด้วยเดี๋ยวยังไงขอตัวก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปทานละท้องร้องมากๆนะคะไปค่ะ
ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทางรายการเมืองไทยดีๆนะคะที่ได้มาถ่ายทำแล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้ของโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ถ้าใครสนใจที่จะอยากเข้ามาเรียนนะคะติดต่อเข้ามาที่โรงเรียนได้นะคะหรือเขาจะไปติดตามทางเพจของโรงเรียนก็ได้ค่ะเพจ เฟซบุ๊กนะคะโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาค่ะอยากเรียนวิชาอะไรเนี่ยค่ะก็ เข้าไปสอบถามในนั้นได้นะคะ
คุณผู้ชมคะตลอดทั้งรายการของเมืองไทยดีๆวันนี้ เชื่อว่าน่าจะทำให้มื้ออาหารมื้อต่อไปของคุณผู้ชมนะคะ ได้หันมามองสิ่งที่อยู่รอบตัวพืชผักสวนครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักล้านนาผักพื้นเมืองนะคะ เอามาทำอาหารกันหน่อยค่ะ เพื่อที่จะได้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทาน สุขภาพดี แข็งแรงแบบนี้และที่สำคัญอร่อยอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาแห่งนี้ก็รอต้อนรับคุณผู้ชมทุกทุกท่านอยู่นะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาล้านนาก็สามารถมาที่นี่กันได้ค่ะ เพราะว่าเราเองก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานภูมิปัญญาให้คงอยู่ตลอดไปนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการเมืองไทยดีๆหมดลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ